ล้างเลยลูก
เอามาลูกมา
ล้างไปด้วยลูกล้างไปด้วย
<laughs>
ล้างเลยล้างเลยเดี๋ยวตัดภาพให้เห็นด้วย
เอามามาเร็วมา
ล้างเลยลูกล้างเลย ล้างเลยตอนนี้นะฮะภาพหน้าจอนะฮะจะเห็นว่าเจ๊จงกำลัง ลูกๆกำลังรดน้ำดำหัว
เห็นไหมเดี๋ยวเจ๊จะทำให้เห็น
ได้เลยเจ๊ทำให้เห็นได้เลยครับเลยนะฮะ
ได้ค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะฮะเอาเรื่องที่หลายคนกำลังสนอกสนใจก่อนนะฮะคุยจากณปัจจุบันนี้ก่อนเลยก็คือถ้าอยากจะทำบุญกับคุณหมอคุณพยาบาล
ค่ะ
แล้วอยากสมทบทุนไปที่เจ๊จง สามารถทำได้อย่างไรบ้างครับคุณเจ๊ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยครับ สวัสดีครับเชิญฮะ เจ๊ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นแว่นตาและรวมไปถึงเห็นไฝเจ๊ด้วย แล้วก็เห็นใบหน้าเข้าหน้านี่คือเพจไปติดตามเพจของเจ๊จงหมูทอดเจ๊จง คือ หาง่ายอ่ะเป็นคนดังหาง่ายพิมพ์ Google พิมพ์เจ๊จงมาเลยหมูทอด ไม่มีเจ๊จงอย่างอื่นเลย
คือจากที่พี่น้องสมทบทุนกันมานะคะเจ๊ก็ทำกันมาเท่าอาทิตย์นี้คืออาทิตย์ที่4แล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวจบอาทิตย์นี้เดี๋ยวเจ๊จะสรุปว่าทั้งหมดเราทำไปกันหลักหมื่นแล้วค่ะเป็นหมื่นหมื่นกล่องแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ว่าเท่าไหร่เพราะงบประมาณที่เหลืออยู่ในมือณตอนนี้สามารถอยู่ได้อาทิตย์นี้อีกอาทิตย์เดียวถ้าใครยังอยากจะร่วมสมทบทุนกับเจ๊นะคะ หมายเลขบัญชีเจ๊มีแปะไว้อยู่ในนั้นนี่เด้งขึ้นมามีคนสมทบทุนกับเจ๊เข้ามาแล้ว นี่ค่ะมันขึ้นมาพอดีก็เดี๋ยวหมายเลขบัญชีเจ๊ทำไม่ได้จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไปไล่ดูข้างล่างหรือไม่ก็มาร่วมบริจาคที่ร้านก็ได้หรือใครสนใจ
ไม่เป็นไร อ่า
ช่วยเป็นข้าวสารเป็นน้ำเป็นไข่ก็ได้ค่ะเพราะว่า ยังมีพี่น้องในชุมชนอีกเยอะมากที่ เรียกว่าอดดีกว่าตอนนี้อย่างเมื่อวันเสาร์อะค่ะเด็กๆพม่าหลายคนเลยนะคะที่ตกงานแล้วต้องนอนอยู่ในห้องซึ่งเถ้าแก่ก็ไม่จ่ายค่าแรงด้วย
อืม
เจ๊ก็ช่วยไป50คนช่วยให้ไข่ให้ข้าวให้น้ำไปอะค่ะ
อืม
ก็เจ๊ก็ยัง อยากได้สิ่งของพวกนี้นะคะอยากได้น้ำอยากได้ข้าวได้ไข่เพื่อที่จะไปแจกให้พวกเขาอ่ะเจ๊ขอเป็นแค่สะพานหรือเป็นแค่ทาง เป็นคนรับช่วงต่อมาแล้วแจกต่อไปให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคนะฮะเจ๊ก็ไม่มีอะไรไม่มีขั้นตอนอะไรมากเลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้เงินก้อนใหญ่ มี100มี200มีหลักสิบโอนไปสะสม
ได้หมด
สะสมปุ๊บมันจะไปแปรรูปกลายเป็นข้าวกลายเป็นหมูกลายเป็นกับข้าวแล้วก็จะกระจายไปหลายร้อยหลายพันกล่อง เจ๊เอาไปให้หลายโรงพยาบาลคุณก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับการทำบุญคุณหมอคุณพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะ เพราะว่ามันไปรวมอยู่ในหม้อใช่ไหมเจ๊ผมพูดถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผมพูดถูกไหม ถูกถูก
คืออย่างนี้
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าเจ๊จะบอกเลยว่าสิ่งของทั้งหมดที่เราเอามาบริจาคหรือทำที่เอาไปให้เขาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มาจากเจ๊แต่มันมาจากพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ใจดีและเอามาร่วมกับเจ๊
ครับ
เจ๊เป็นแค่ทางผ่านหรือแค่เป็นสะพานให้หลายๆคนได้ส่งต่อไปถึงมือพวกเขาแค่นั้นเอง
อ่า ใครมีไข่ส่งไข่ใครมีปลาส่งปลาใครมีข้าวส่งข้าวใครมีกล้วยส่งกล้วยไม่จำเป็นต้องเยอะอย่างเห็นเจ๊โพสต์บอกมีพี่คนนึงเอาไข่มาให้เอาข้าวมาให้ขับรถแวะเอามาเอาให้เอาถุงหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด ใช่ใช่มีค่ะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมี พี่อยู่คนมาถึงเอาไข่มาร่วมบุญกับเจ๊ห้าแพ็คห้า เขาเรียกอะไรนะห้าแพ็ค
ห้าแผง
ห้าถาด550ใบอย่างเงี้ยค่ะเจ๊ก็เอาห้าถาดเนี้ยมาทอดแล้วก็โปะใส่ข้าวแล้วก็ใส่หมูแล้วก็แจกเข้าชุมชนไป
ครับ อ่า เอานะ
คือเจ๊จะไม่พยายามเอาของไว้ที่ร้านเจ๊เพราะมันไม่ได้ของเจ๊
อ่า
มันเป็นของที่จะต้องเอาไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะไปบริจาคต่อค่ะเราก็พยายามที่จะเอาออกไปให้มัน
อืม
แต่เจ๊จะเป็นคนที่แบบพยายามเอาแต่ละอย่างอ่ะให้ถึงมือจริงๆอะค่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ยแจกที่ชุมชนเทพประธานมา
ครับ ครับ
ก็จะมีบางคนโวยวายฉันไม่ได้เจ๊ก็บอกเจ๊ก็มาโหคือแบบเจ๊ก็ต้องดุเขาอะเนาะ เจ๊ก็บอกพวกเขาบอกว่า เจ๊จัดมาแค่100ชุด
ครับ
นะใครก็แล้วแต่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่วางไว้100ตัวเนี่ยเจ๊แจกให้หมดแต่ถ้าเหลือเดี๋ยวเจ๊แจกให้อีกแต่อย่ามาโวยวายอย่างนี้เจ๊ก็บอกว่าขนาดวิกฤตแบบนี้ยังแย่งกันกินน่ะ
อ่า ฮะ
แล้วพวกเธอจะรอดได้ยังไงเจ๊คือแบบเจ๊ถึงเนี่ยแล้วเจ๊ก็ดุเลยอ่ะเจ๊ก็บอกว่าวิกฤตแบบนี้มันต้องแบ่งกัน
อ๋อ ครับ อ่า
แย่งกันแบบนี้นะมึงจะรอดกันได้ยังไง ใช่ป่ะคะ ลูกจะบอกแม่ดุแล้วคือมันต้องดุบางทีเราต้องดุอ่ะคือให้อ่ะเราก็อยากให้โคตรอยากให้เลยอ่ะ แต่ถ้าแบบเวลาให้แล้วมึงแย่งกันอ่ะคือ ไม่น่าจับมาตีจริงๆอ่ะคือเจ๊แม่งโคตรโมโหเลยอ่ะ
ยาย
อย่าทำตัวไม่รักเสเจ๊ว่าอย่างงี้
เอออย่าทำตัวไม่น่ารักสิอย่าแย่งกันสินะ
เออ
หิวก็มาที่ร้านเออ
คือมันต้องเป็นระเบียบแล้วการที่เธอมาแย่งกันอ่ะเธอไม่ได้รักตัวเธอเองเธอรู้ไหมว่าตอนนี้มันวิกฤตอะไรมันเชื้อโรค
ฮะ อ่า
ใช่ป่ะคะมันไม่ใช่วิกฤตที่เธอไม่มีกินมันวิกฤตเชื้อโรคแล้วมึงมาแย่งกันอย่างเงี้ยแม่งแล้วมึงยืนกันชิดๆไม่มึงก็กูเดี๋ยวได้ตายกันแน่นอนอ่ะใช่ป่ะคะ
ชอบชอบประโยคนี้ไม่มึงก็กูเดี๋ยวก็ได้ตายแล้วกูตายใครจะทำหมูใครจะทำหมูทอดคือถ้ากูตาย
ไม่คะ
ใครจะมาทอดหมู มึงกูก็ห่วงมึงแต่มึงก็ห่วงกูบ้างกูเพิ่งรดน้ำดำหัว
ลูกก็บอกแม่เนาะเราก็พยายามมาโต๊ะมาตั้งแล้ววางบนโต๊ะให้เขาหยิบเองใส่ถุงมือใส่แมสกันไปคือพวกเราก็คือพูดง่ายๆกูก็รักตัวกูแต่กูก็อยากให้พวกมึง
เออ
แต่พวกมึงก็ต้องรักตัวกูแล้วรักตัวมึงด้วย
เออเอาแชร์กันได้นะฮะแชร์กันได้เรื่องวันนี้มีง่ายๆเลยใครมีข้าวเอาข้าวมาใครมีไข่เอาไข่มามีกล้วยกล้วยมาโอนหาเจ๊จงไปหาเองเบอร์โทรเบอร์บัญชีหาง่ายเจ๊กระดัง คือไม่ต้องเยอะ50 บาทอย่างวันนั้นพี่บอยโกศิยพงศ์รณรงค์20 บาท20 บาทได้ข้าวโลนึงเอ้ยได้ข้าวหลายกล่องคือโอนไป เจ๊ถามกันตรงๆเลยนะถ้าเป็นของเจ๊จะมาจัดการยังไงวันนี้มันมากองอยู่ตรงหน้าร้านเจ๊แล้วเนี่ยจะบริจาคยังไง
คือจริงๆแล้วว่า
อืม
ของมาปุ๊บอ่ะเจ๊จะรีบออกเลยคือเจ๊คือในชุมชนคลองเตยเนี่ยคือมันเยอะมาก
อ่า
แต่เจ๊ก็พยายามที่จะจัดสรรอะให้มันถึงมือคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ
ครับ
เจ๊จะใช้วิธีว่าวันนี้เรามาคิดกันว่าเราจะแจกใครพอเรารู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราขอแจกวินมอเตอร์ไซค์
อ่า ฮะ
เจ๊ก็จะทำบัตรขึ้นมาเลย50ใบ
อ่าฮะ
แล้วเจ๊ก็จะให้วินมอเตอร์ไซค์แต่ละคนแล้วก็มารับข้าวรับไข่รับน้ำที่ร้านเจ๊ แล้วพอผ่านไปอีกวันนึงเจ๊ก็มานั่งคิดแล้วว่าวันนี้เราจะแจกใครโอเคเราจะแจกเด็กพม่าเจ๊ก็ให้ลูกน้องเจ๊ที่เป็นเด็กพม่าไปเคาะห้องเรียกแต่ละห้องที่เขาไม่ได้ทำงานแล้วมาเอาไปอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
คือ เราก็ต้องมาคิดนะไม่ใช่ว่าได้ของมาปุ๊บกูก็แจกไปไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนี้ไม่ใช่เราก็มานั่งคิดว่าเราจะแจกแบบไหนให้ถึงมือคนที่เขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างข้าวกล่องอย่างเงี้ยเราให้ประธานไปแจกเพราะเรารู้ว่าส่วนเนี้ยเขาไม่สามารถเก็บไว้ได้ยังไงเขาก็ต้องแจกออกไปเพราะมันต้องกินให้หมดในวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของ เจ๊ขอเป็นว่าเจ๊ไปแจกเอง
อ่า
เจ๊จะไม่มีการให้ เขาไปแจกให้เจ๊จะเป็นคนขอแจกเอง
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรครับ
ให้ถึงมือ
อ๋อถึงมือเรามั่นใจมันมั่นใจเรา
ได้ด้วยความที่เราอยู่ในนี้เนาะเราก็รู้อยู่ว่าอะไรมันเป็นอะไร
อ่าเดี๋ยวเขา
เพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นของสดอ่ะมันไม่สามารถจะเก็บไว้ได้ยังไงมันก็ต้องแจกให้หมดวันนั้นแต่ถ้าเป็นของพวกนี้ยังไงก็แล้วแต่ขอแจกเอง
อ่า
ขอแจกให้ถึงมือจริงๆหรือไม่ก็มารับเองอะไรแบบนี้ค่ะ
คือยังไงมีคนถามมาเนี่ยเจ๊จะได้ตอบได้ ตอบอย่างใจจริงได้ว่าฉันเป็นคนแจกเองเธอถามมาเถอะฉันอธิบายได้
คือของแต่ละอย่างที่เขาให้มาหรือเงินทองก็แล้วแต่ มันจะไม่มีการตกอยู่ที่เจ๊เลยแม้แต่บาทเดียว
เออแล้วเรื่องเงินเนี่ยเออทำไงอืม
เวลา อย่างเงินนะคะเจ๊ก็จะมีผู้ใหญ่คอยดูแลเจ๊ก็พี่หนุ่ยดร.ศิริกุลเหล่าไกรกุลอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
เวลาเจ๊จะสมมติว่าเจ๊เห็นอะไรที่แบบเขาขายไม่ดีแล้วอยากช่วยซื้อเจ๊จะขอไปโทรไปขออนุญาตก่อนทั้งที่เงินน่ะมันอยู่กับเจ๊
ฮะ ครับ
เจ๊ก็บอกว่าพี่หนุ่ยคะวันนี้หนูขออนุญาตนะคะขอเบิกเงินไปเอาเงินไปซื้อขนมปังของพี่คิดแล้วมาแจกช่วยเขาซื้อเพราะเห็นพี่คิดตรงเนี้ย
อ่า
ขายไม่ดีแล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ฮะ
ก็โอเคพี่หนุ่ยก็ได้สิจ๊ะ เจ๊ก็ไปซื้อและอย่างล่าสุดเห็นว่าเกษตรกรกำลังแย่มะม่วงถูกเจ๊ก็โทรไปบอกพี่หนุ่ยคะเจ๊ขอซื้อมะม่วงตันหนึ่งได้ไหม
ฮะ ครับ
พี่หนุ่ยบอกได้สิคะเจ๊ก็กำลังให้เพื่อนประสานงานอยู่ว่าเอามะม่วงมาให้เจ๊ตันหนึ่งเดี๋ยวเจ๊จะมาแจกเข้าชุมชนหมด
อ่า
คือไม่รู้ว่าได้อะไรมาคือเข้าชุมชน
เจ๊แต่เจ๊ช่วยชุมชนเดียวเหรอแถวแถวคลองเตยอย่างเดียวเหรอแล้วชุมชนอื่นน่ะ
ไม่คือ
จัดสรรยังไง
อย่างน้อยอะ
อ่า
เจ๊อยู่ในคลองเตยใช่ไหมคะเจ๊ก็อยากจะลุกขึ้นมาเป็นแบบอย่างทำให้ดูว่าเอ้ยเราอยู่ในชุมชนคลองเตย
ฮะ ฮะ
อย่างสมมติว่าพี่อะอยู่ชุมชนอะไรพี่อยู่ชุมชน
ปากเกร็ดผมอยู่ปากเกร็ด
พี่ก็อาจจะมาลุกขึ้นมาช่วยคนในย่านแถวบ้านพี่
อ่าฮะ
ในซอยบ้านพี่หรือซอยถัดไปแบบนี้